สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า ยมทูตนั่นเองนะครับ ก็คือจำลองการเป็นยมทูตนั่นเองนะครับ ก็นะครับจะเป็นยังไงก็พร้อมหรือยังครับผม นั้นก็ไปกันเลยนะครับ ไปลุยอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไป ที่ร้านนะครับ ผมว่ามีอะไรมั่งนะครับ พิเศษพิเศษนะครับ ผม เกมนี้มันดูท่าแล้วมันน่าจะมีเยอะนะเนี่ย โอ้โห นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ ผม ตรงนี้ก็เป็นแบบ เอาไว้เปิดกล่องครับ เอาปีก เอายมทูตแล้วก็เอาเอฟเฟกต์นะครับ ผม เป็นเพิ่มอะไรนะครับ นี่ก็เป็นที่ขายตรงนั้นก็เป็นที่ sell นะครับ ผมที่ปุ่ม sell เล็กเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ก็นะครับ เป็น rank แล้วก็กระเป๋านั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล่องแจกฟรีนะครับ ดูสิ โอ้โอ้โอ้นี่เขาให้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ส่วนนี้ก็กล่องอะไรอะ ตรงนี้กล่องอะไรอะ งั้นผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะผมเพิ่งเล่นนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอไป เปิดกล่องก่อนแป๊บนึง ส่วนตรงนั้นนะครับ ผมก็โอ้โหมีเกาะด้วยเหรอเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นที่เชิญธงนะครับ ผมว่าน่าจะได้ไฟ นะครับ หรือว่าคิตตันนะครับ ผม โอเคแล้วเราเอามา sell แล้วนะครับ ผมก็เป่าผมเต็มนะครับ โอเคนั่นเดี๋ยวผมขอไปเปิดกล่องกันเลยนะครับผม โอเคมาเปิดกล่องกันเอานี้ก็กล่องปีนะครับ ผมซีซั่น2กับซีซั่น1ผมเอาซีซั่น2ก่อนนะครับ ผมจะเอาซีซั่นล่าสุดนะครับ ผมโอเคมา ตรงนี้มีกล่องเติมด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆโอเคครับมา กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มปีกก่อนก็แล้วกันนะโอเคมาเปิด1กล่องใช่ไหม โอ้โหนี่ผมสุ่มได้หมดเลยอะสิกล่องแบบแร่ๆอะ อันแบบเป็นแพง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 อะครับตัวส่วนเติม Robux ผมไม่เกี่ยวนะอันนั้นผมไม่นับนะ โอเคนั้นก็เดี๋ยวกดตรงไหนอะ กดตรงไหนเดี๋ยวกดเปิดตรงไหนอะ เอากดเปิดตรงไหน กดเปิดตรงไหนอะ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง backpack ใช่ใช่ใช่กระเป๋านั่นเองเอามาเปิดกันขอแบบดีๆหน่อยเจมๆสวยๆสวยๆนะ โอ้ ทำไมไม่เอาสีนะสีเขียวอยากได้โอ้โหสีม่วง epic ก็ได้อยู่นะได้แบบของในมันนิดนึงโอเค มันมีแบบปีก ผมอยากได้ปีก legendary มากเลย โอเคนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเปิดต่อ เอาเป็นเอฟเฟกต์ก็แล้วกันแล้วก็ เคียวใช่ไหม โอเคนั้นก็เปิดทั้งสองเลยก็แล้วกันโอเคมาต่อไปก็เคียวโอเคเอามาเลยตอนนี้เงินก็หมดแล้ว โอเคไหนอ่ะอ๋อนี่ไงกล่องเปิดอันแรกมาขอแบบ Legendary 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 ติง Epic โอ้โหวันนี้ก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยไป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  อย่าบอกว่าดีเจนจริง epic โอ้โห มัน rare จริงๆไหมเนี่ย epic เนี่ย โอเคอย่างน้อยก็ได้ของมาเต็มตัวแล้วตอนนี้ โอเคมาอย่างน้อยก็ได้ของชุดทุกหมดแล้วโอเค ต่อไปก็ไปสำรวจก่อนนะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาซื้อแป๊บนึงแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าแล้วก็ไปซื้อเคียวนะครับผมโอเคซื้อเคียว เคียวนะเคียวกดนี่ก่อน buy ไปเลยครับก็คือกดทั้งหมดโอเคไป เดี๋ยวลืมซื้อกระเป๋าลืมซื้อกระเป๋าไปซื้อแป๊บนึง กระเป๋าอันนี้ใช่ไหมก็เรียกว่ากระเป๋าดีเดี๋ยวเอาทำไมมันไม่เอา ทำไมมันติดอ๋อต้องกดก่อนโอเค อ๋อกระเป๋าจริงๆด้วยนึกว่าถุงอะไร โอเคมา กันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสำรวจต่อกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับผม โอเคนั้นก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปตรงนี้สินะ มีอะไรมั่งอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นแถวร้านค้าสินะ ผมจำได้ว่าแบบนี้มันยังสัตว์เลี้ยงด้วยนะสัตว์เลี้ยงเอามาเอาเห็นเพื่อนเขามีกันนะครับผม เขาเอามาจากตรงไหนอ่ะ เขาเอามาจากตรงไหนเดี๋ยวเขาเอาสัตว์เลี้ยงมาจากตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราขอหาแป๊บนึง หรือว่าอยู่ตรงป่าตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ตรงป่าที่เขาเรียกอะไรนะแถวๆนั้นนะครับผมนั่นน่ะข้างหลังผมอ่ะ นั่นเดี๋ยวลองไปเช็คดูก็แล้วกัน ไปเช็คดูกันครับผมว่าสัตว์เลี้ยงแถวนั้นไหม ส่วนคิตตันไม่ใช่เศษคิตตันนี้จะ เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้เปิดไข่เหรอ สัตว์เลี้ยงเหรอทำไมถึง มันดูเป็นแบบนั้นนะครับผมก็คือไฟนี้เอาไว้เปิด skin ของเรานะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นไว้เปิดสัตว์เลี้ยงมั้งนะ ผมไม่รู้นะครับผมเพิ่งเล่นโอเคไป เก็บไปพลางๆก็แล้วกันเศษคิตตัน โอเคเก็บไปเรื่อยๆส่วนตรงนี้ก็เป็นแถวๆอะไรอ่ะ โอเคนั้นนี่แสงอะไรเนี่ยวิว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 อยู่อ๋อกล่องเหรอ กล่องนี้ไว้ทำอะไรอ่ะไหนดูสิอ้าวตีเอาเนี้ยต้องตี ผมว่านะเป็นวันแน่เลยกว่าจะเสร็จ นะเนี่ย ก็ถ้าใครรู้นะครับว่าเปิดกล่องนี้แล้วได้อะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวผมขอกินยาแป๊บนึงเพิ่มมาแค่หนึ่งเองเหรอ โอ้โห ยาของเขานี่มันดีจริงๆนะเนี่ย เสี่ยงจะตกนะเนี่ย เอ้ยข้ามไปทางหินนี้ก็ได้นะ เออได้ ส่วนตรงนี้ไว้ทำอะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องตีผมไม่ต้อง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 มาแกงแบงไม่ต้องไม่ต้อง จ้องแต่ผมโอ้โหโอ้โหเอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้โหใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวเอ้าไม่เป็นอะไรเหรอโดดลงไปแล้ว ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอเคโอ้ อะไรเนี่ยโอ้เขียวแล้วทำไมถึงต้องเก่งแบงผม เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนว่าไข่เขาเปิดกันตรงไหนอ่ะ อ๋อเขาเปิดกันตรงนี้เปล่าอ่ะมันมีประตูมิติอยู่ข้างบนอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ ว่าข้างล่างผมสำรวจครบแล้วยัง ตรงนั้นมีภูเขาด้วยนะครับผมที่ผมไปเช็คเมื่อตะกี้นะครับผม ที่แถวป่าๆนั่นนะครับผมโอเคนี่ไงนี่ไงเป็นสัตว์เลี้ยงครับผมมันมีปุ่มสัตว์เลี้ยงอ่ะนั่นน่ะ ข้างบนเหรอ นั่นน่ะนั่นน่ะแต่แถวเกาะฝั่งนั้นอ่ะ ต้องข้ามประตูมิตินี้โอ้โหจริงๆด้วยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาจะได้โอ้โหต้องโดดมาใช่ไหมเนี่ย เกาะนี้เหรอ ผมว่านะ ทำไมเกาะนี้ทำไมมันดูเท่ๆจังลองเข้าไปดูซิ สัตว์เลี้ยงอยู่ไหมนะ เป็นแมปเป็นเกาะเป็นเกาะเข้าได้ทุกเกาะแน่เลยอะอะไรเนี่ย อ๋อจริงๆด้วยเศษคริสตัลเอาไว้เปิดสัตว์เลี้ยงนั้นเดี๋ยวผมต้องไปหา เกาะที่มันราคาต่ำๆนะครับผม เกาะที่มันราคาต่ำๆเดี๋ยวเราจะออกมาทำไมเนี่ย เอาเข้าไปเข้ามาเอา เอาออกมาก่อน ไม่มีแล้วนะก็เข้ากลับไป นึกว่ามันยังอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเคนั่นเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก็แล้วกันนะมันดู มันน่าจะเป็นอันแรกนะครับผมที่ผมต้องเข้าไปมั้ง นะ ไหนไปดูไข่ที่ไข่อยู่ข้างบนเดี๋ยวผมขอดูซิ ว่าเป็นยังไงมั่งมันก็เป็นแบบปลาสินะ สวยนะโอเคไป เป็นอ๋อเป็นน้ำโอเคนี่นึกว่ามันจะแข็ง อ๋อนี่ไงมาเปิดแบบจำๆหน่อยเอามา ขอแบบดีๆหน่อยดีๆดีๆ 20% อย่างชั่วหน่อย ให้ 5% หรือ 2% ก็ได้นะบางทีอะ โอเคมานั่งก็ไปกันต่อเลย นี่ก็บวก เขตคิดตันกับเงิน ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขอไม่อัพแรงก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสำรวจให้เสร็จก่อน โอเคนะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม โอเคนั้นออกมาดูข้างนอกกันครับผม ก็จะประมาณนี้สินะมันก็ยังอยู่ในกรอบมันจะมีแบบ ราคาเพชรขึ้นสินะโอเคไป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  เอา เอาวับเข้าวับออกโอ้โห เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดทุกปุ่มให้กดได้ยกเว้น dislike นะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอซื้อเคียวก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงขอซื้อเคียวก่อนให้เสร็จก่อน โอเค แล้วก็ซื้อกระเป๋าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว โอเคนั้นก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย